เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติสร้างความรู้รับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกัน สักพัก ตามความเป็นจริงเราต้องพยายามสร้างความรู้ตัวเข้าไปสำรวจจิตของเราให้ได้ทุกอิริยาบถ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา รู้จักพิจารณาเรื่องกายเรื่องจิต ทำความเข้าใจ มีเหตุมีผล อยู่ตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีเหตุมีผลสมมุติภายนอกก็มีเหตุมีผล วิมุตติภายในทางด้านจิตซึ่งเป็นนามธรรมเขาก็มีเหตุมีผลของเขาอยู่ แต่เราจะมองด้วยตาเนื้อเรามองไม่ค่อยจะรู้ เรามองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ นอกจากความรู้สึกที่เราสร้างขึ้นมา เราพยายามสร้างให้ต่อเนื่อง ทำจิตของเราให้สงบ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา สติของเราต่อเนื่องกันหรือไม่ ทำความเข้าใจกับสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันให้ชัดเจน แล้วก็พยายามสร้างขึ้นมา เอาไปวิเคราะห์ จิตของเราวิเคราะห์กายของเราวิเคราะห์ความคิดอารมณ์ต่างๆให้รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย แล้วก็ทำความเข้าใจได้ด้วยแล้วค่อยละ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน เราพยายามทำของยากให้เป็นของง่าย ส่วนมากจะไม่ค่อยสนใจกัน สนใจกันตั้งแต่เรื่องการทำบุญการให้ทาน อยู่ในระดับนั้นกันเยอะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีการทำบุญการให้ทานมีศรัทธาน้อมเข้ามา เป็นพื้นฐาน ที่เต็มเปี่ยมอยู่แล้ว แต่การเจริญสติเข้าไปเดินปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง ตรงนี้แหละไม่ค่อยจะทำกันทำกันกระท่อนกระแท่น อยากจะรู้ธรรมอยากจะได้ธรรม แสวงหาวิธี วิธีการนั้นมีจุ การอ่านตำราการศึกษากับครูบาอาจารย์นั้นก็เป็นแค่เพียงแผนที่ แต่การ ทำความเข้าใจที่ต่อเนื่องก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง การควบคุมจิตของเราอยู่ได้ในระดับไหนการควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ การสังเกต จนเรารู้เท่าทัน จิตกับขันธ์ห้าเขาเคลื่อนเข้าไปรวมกัน แล้วเขาก็จะคลายออกจากกันนั่นแหละโมหะถึงจะคลายความหลงถึงจะคลายสัมมาทิฏฐิ ก็เรียกว่าความรู้แจ้งเห็นจริงถึงจะปรากฏ เปิดทางเพียงแค่เริ่มต้น ของการเดินปัญญาถ้าไม่ทำความเข้าใจก็กลับคืนสู่สภาพเดิม การละกิเลสของเรา ต้องละตลอดเวลาจิตเกิดกิเลสเมื่อไหร่เราก็รู้จักดับ ทำในสิ่งตรงกันข้าม จิตของเรามีความตนีเหนียวแน่นเราก็พยายามละความตนีเหนียวแน่น จิตของเรามี ความอาฆาตพยาบาทเราก็พยายามให้อภัยทานอโหสิกรรม มองโลกในทางที่ดี คิดดีทำดี ทีนี้ตัวไหนเป็นตัวคิด เราต้องมาวิเคราะห์อีกมาสร้างสติเข้าไปวิเคราะห์อีก ถ้าเป็นความคิดที่เกิดจากจิตเราก็ต้องรู้จักดับเป็นความคิดที่เกิดจากขันธ์ห้ามาปรุงแต่งจิต เราก็ต้องสังเกตจนกว่าจิตจะคลายเราตามทำความเข้าใจแล้วค่อยละ หนุนกำลังสติที่เราสร้างขึ้นมาไปวิเคราะห์ไปพิจารณาไปทำหน้าที่แทนจิต แต่เวลานี้จิตของเรายังเกิดยังหลงด้วยเกิดด้วยยึดด้วย สารพัดอย่างเพราะว่าเขาเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วแหละ เราจะมาคลายความหลงมาดับความเกิดเพียงแค่วันสองวัน เราก็ต้องพยายามสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้แรงกล้า อยู่คนเดียวเราก็วิเคราะห์เราอยู่หลายคนเราก็วิเคราะห์เราเป็นเรื่องของเราทุกคน เรื่องเล็กๆน้อยๆเราอย่าไปมองข้าม แต่ละวันตื่นขึ้นมา เรารีบสำรวจตัวเราตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็ สังเกตวิเคราะห์ตัวเราความเป็นอยู่ภายนอกของเราเป็นอย่างไรบ้างที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือไม่ การ ดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันกายของเราเป็นอย่างไรจิตของเราเป็นอย่างไรเราอยู่ร่วมกันกับหมู่กับคณะ เป็นอย่างไรเรามีความรับผิดชอบ ผิดรับผิดชอบต่อตัวเรารับผิดชอบต่อส่วนรวมรับผิดชอบต่อคนอื่น เราเป็นคนมีความขยันหมั่นเพียรหรือไม่หรือว่ามีตั้งแต่ความเกียจคร้าน เข้าเกาะ ควบคุมจิตใจของตัวเรา เรามีความเห็นแก่ตัวหรือไม่ เรามีความรับผิดชอบที่สูงหรือไม่ พวกนี้เป็นบารมีทั้งนั้น ถ้าเรามีความเกียจคร้านแล้วก็ อย่าไปพูดถึงเลยเรื่องการที่จะพึ่ปฏิบัติให้รู้เข้าถึงทรัพย์ตัวภายในได้ ถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความเสียสละ มันก็ยากที่จะปล่อยจะวางได้ แม้แต่ความเสียสละภายนอกเราก็ยังไม่มีความเสียสละ จะไปเสียสละกิเลสเสียสละอารมณ์ภายใน อันนั้นมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีก ท่านถึงวางเอาไว้ทานเป็นพื้นฐานของการเสียสละ เพื่อที่จะละกิเลส การเจริญสติความหมายของการเจริญสติอยู่ตรงไหน การประพฤติวัดปฏิบัติจะคล่ำเคร่งมากมายอย่างไรความหมายอยู่ที่ไหนเราต้องเข้าให้ถึงความหมายนั้นๆความหมายของการประพฤติวัดปฏิบัติ ก็เพื่อที่จะละกิเลสออกจากใจของเราเพื่อที่จะคลายความหลงออกจากใจของเราให้หมดจด การทำจิตของเราให้สงบปราศจากกิเลสเป็น อย่างไร จิตที่สงบนิ่งที่ไม่มีกิเลสจิตที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นลักษณะของจิตลักษณะของความว่าง ว่างจากการเกิดว่างจากกิเลสเป็นอย่างไร เราต้องทำความเข้าใจให้รู้แจ้งให้เห็นจริง บุคคลที่ขยันหมั่นเพียรเท่านั้นแหละที่จะเข้าใจขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ใหม่ๆก็อาจจะ ติดขัดบ้างก็เป็นของธรรมดายิ่งฝึกใหม่ๆอันโน้นก็ติดขัดอันนี้ก็ติดขัด มีความกังวลอันโน้นบ้างอันนี้บ้างสารพัดอย่าง เราพยายามดับพยายามคลายความกังวลออกไป ทำสมมุติของเราให้ดีก็จะส่งผลถึงวิมุตติใครเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความพร้อม มีความอำนวยความสะดวกความสบายให้ ในการประพฤติปฏิบัติจิต เพื่อที่จะไปได้เร็วได้ไวทีนี้เราจะทำความเข้าใจกับกายกับจิตของเราได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของแต่ละบุคคลนะ ขยันหมั่นเพียรกันเอามีความรับผิดชอบ อยู่ด้วยกันหลายรูปหลายคนหลายท่าน ก็ให้มีความรักความเมตตาอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่ให้เคารพกันในธรรม มีอะไรเราก็ค่อยพูดค่อยจาค่อยเตือนกันไปในทางเส้นเดียว คือทางดับทุกข์ทางหลุดพ้นอะไรที่ไม่ใช่หนทางดับทุกข์หนทางหลุดพ้น ก็จะมีตั้งแต่ความวุ่นวายอันไหนที่เป็นทาง ความสงบความ โล่งความโปร่งความเบาความสบายความ ทำให้จิตของเราเป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละคือหนทาง เราก็ต้องพยายามกันไม่ว่าญาติปาโยมว่าพระวชี ก็ต้องพยายามกันให้ถึงจุดหมายปลายทางกันอย่าพากันเกียจคร้าน เพิ่มความขยันหมั่นเพียรให้เต็มเปี่ยมทุกอิริยาบถ เอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะนี่เพียงแค่เล่าให้ฟัง